เจ้าตัวนี้นะคะเขาเป็นลิป 3 in 1 ค่ะ ก็คือสามารถทาทั้งตาแก้มแล้วก็ปากเรียกได้ว่ามีแท่งเดียวเนี่ยครบจบคุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ แถมเนื้อของเขานะคะยังบางเบาแต่เกลี่ยง่ายนะคะ สีชัดติดทนติดแน่นกันน้ำด้วยค่ะ และเขายังมีสารบำรุงจากคอลลาเจนวิตามินอ e และน้ำมันจมูกข้าวนะคะทำให้ริมฝีปากของเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื่นไม่แตกแห้งนะคะ ทาแล้วไม่ตกร่องปากไม่ดำคล้ำตัวเม็ดสีเนี่ยนำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะคะ ทารอบเดียวเนี่ยกลบริมฝีปากได้มิดเลย สีของเขาเป็นประมาณไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับสีแรกนะคะเบอร์ 01 สี Sunday ค่ะ สีนี้เป็นสีแดงสดนะคะ ที่สดจริงๆ รับรองความแซ่บเลยค่ะ เป็นสีที่ชอบที่สุดเลยเพราะว่าทาแล้วหน้าผ่องมากๆนะคะ เห็นได้เลยว่าหน้าเนี่ยขาวมากๆเลยค่ะ สีที่2นะคะ สี Monday ค่ะ สีนี้เป็นสีชมพูนมหวานๆนะคะ สาวหวานเนี่ยน่าจะชอบรับประกันความหวานเลยค่ะ ว่าทาแล้วเนี่ยสวยหวานสุดแน่นอนค่ะ สีที่3นะคะ สี Tuesday ค่ะ เป็นสีแดงอมส้มออกอิดๆนะคะ เป็นสีที่คิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะหยิบมาใช้กันได้บ่อยเลยค่ะ สี 04 นะคะ สี Wednesday ค่ะ สีนี้เป็นสีนูดออกส้มนะคะ แต่ไม่ได้นูดจนเกินไป รับประกันเลยค่ะว่าทาแล้วเนี่ยหน้าไม่ป่วยแน่นอนค่ะ สีที่5นะคะ สี Thursday ค่ะ สีนี้จะเป็นสีส้มสดใสนะคะ แต่ยังคงความสุภาพอยู่นะคะ สามารถทาได้ทุกวาระโอกาสเลยค่ะ มาถึงสีที่ 6 กันแล้วนะคะ สี Friday ค่ะ สีนี้นะคะเป็นสีนูดออกไปทางชมพูค่ะ มีติ่งชมพูนิดๆนะคะ เป็นสีที่ธรรมชาติมากๆเลย เหมาะกับสาวหวานที่อยากแต่งหน้าให้เป็นธรรมชาติค่ะ สีสุดท้ายนะคะ สี 07 สี Saturday ค่ะ สีนี้เป็นสีที่เหมือนสีปากของเราเลยนะคะ เป็นสีส้มนูดๆที่แบบไม่มากจนเกินไป เรียกได้ว่าคิดอะไรไม่ออกก็หยิบสีนี้มาทารับรองเลยค่ะว่าสวยแน่นอน